ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นไซส์หนึ่งซิป L นะคะ ตัวพื้นเขาก็จะเป็นลาย C สีครีมนะคะ แล้วก็ตัวหูเขาจะเป็นหนังขาวนะคะ ส่วนด้านในของใบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไร แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้สองช่อง เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหม สามารถใส่แบงค์พันยาวได้ แต่ว่าเขาเขาจะไม่มีช่องกั้นนะคะ ไม่เหมือนแบบไซส์สองสิบ L เงี้ย โทรศัพท์ก็สามารถใส่เครื่องใหญ่ได้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นหกพัดนะ หกพัดพื้นที่ยังเหลือเลยนะคะ สิบสอง Pro Max ใส่ได้ค่ะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ ส่วนขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความยาวของเขาจากฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ เจ็ดนิ้วครึ่ง แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ สี่นิ้วครึ่ง ความหนาเขาก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้